หนูสั่งผักรวมทีโอ้มันไม่มีผักมันไม่มีไอ้
เหงื่อเต็มเลยแล้วมัดหัว
เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไร เราปลูกด้วยใจเราล้วน
โอ้ยอยากใส่ด้วยไปซื้อน้ำหมักเด้อคนละ20 บาท เมื่อวานแจกวันนี้ขาย เมื่อวานไม่ไปเอาวันนี้ขาย
ไปไหน ที่ไหน ป่าไหนบัดนี้ ใครจะพาไป
ค่ะ
ร้านค้ากินเหล้า